สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เรารื้อของในตู้เย็นนะคะ จะมีผัก อันนี้จะคล้ายๆคะน้านะคะ เราจะใส่ลงไปในข้าวผัดด้วย วันนี้เราจะทำเมนูข้าวผัดค่ะ ก็จะมีแครอท หอมเหลือง เราชอบค่ะ อันนี้เราจะใส่ลงไปในข้าวผัดด้วยตอนจบ แล้วก็หอมเขียว ก็คือใบหอมค่ะ ซอยเล็กๆแล้วก็ที่สำคัญคือไข่ค่ะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ แต่ไข่ไก่บ้านนี้มีสองสีค่ะ สีขาวด้วย นอกนั้นก็จะมีกระเทียมนะคะ นี่คือกระเทียมค่ะ เราก็จะโขลกนะคะ แล้วก็เจียวให้หอม ค่ะ เราก็มีกุนเชียง อันนี้เราใส่ตู้แช่แข็งไว้เราเอามาจากไทยนะคะ เราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในข้าวผัดด้วย วันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดของเหลือในตู้เย็น ข้าวผัดกุนเชียงใส่ไข่ค่ะ ตอนเราปิดไฟแล้วเคล็ดลับความหอมอร่อยของเรานะคะ เราใส่ butter เนย อันนี้เป็นเนยธรรมชาตินะคะ ลงไปนิดนึงคลุกเคล้าเพิ่มความหอม เนี่ยค่ะ หมูน่าทานมากเลย ทานด้วยกันนะคะ ค่ะ และแล้วเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวผัด กุนเชียง ใส่ไข่ หรือข้าวผัดไข่ใส่กุนเชียง นะคะ ดูแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เมนูเบาๆสบายหรือของจากตู้เย็นค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตามนะคะ แล้วพบกันในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ